จะว่าไปแล้วนะครับ ไอ้สิ่งนี้มันก็คือหน้าที่หลักของผมเลยแหละ การออกไปทำงานข้างนอกเนี่ย ที่สำคัญพวกพี่ก็ไม่หัดงานภาคสนามนัก แล้วผมก็รู้อยู่แก่ใจนะครับว่าพี่จ๋าอยากให้ผมไปทำงานนี้ แต่บังเอิญพี่จ๋ากลัวว่าผมจะเหนื่อยไง แต่พวกพี่ๆรู้เลยนะครับ ว่าผมเนี่ย ไหว สบายมาก ผมสู้งานอยู่แล้ว ผมไปเองครับ
ผิดทัน อากาศที่แม่เมาะมันหนาวนะครับ
อืม
ผมเกรงว่าพี่จะเสียสุขภาพได้ ผมแนะนำนะฮะให้พี่นั่งอยู่ที่ออฟฟิศดีกว่า พี่ออกงานภาคสนามบ่อยแล้วเดี๋ยวจะเหนื่อยไปน้องเป็นห่วง และอีกอย่างนะฮะ
อืม
น้องๆฝึกงานนี่ถามหาพี่กันจ้าละวัน
เอาเหรอ
จ้าละวันกวันไกว
อืม
ว่าเอ้ยพี่ทันไปไหนคะนู่นนี่นะโอ้ตอบกันไม่ทัน
อืม
ผมพูดตรงๆเลยเข้าประเด็นเลย ผมไปเอง ผมอยากไป
อ้าว
น้องไม่เคยออกเลยน้องอยากออกบ้างเนี่ย
เอาเหรอ
เฮ้ย ที่น้องๆสองคนพูดมาเนี่ยมันก็มีเหตุผล แต่ว่า พี่แก่แล้วพี่ขอเถอะนะ
โอ้
ข
โอ้
พี่เนี่ยไม่มีเหตุผลสุดแล้วเอาจริง
อไป เอาล่ะเอาล่ะ ในเมื่อพวกเราทั้งสามคนเนี่ยอยากไปกันหมดเลยงั้นพี่ว่า เราลางานกันเลยปะสามคนเลยแล้วมุ่งหน้าสู่แม่เมาะเลย
โอ้โหพี่จะบ้าเหรอ
สามคน
จากลางานเดี๋ยวเขาจะให้ลาออกแทนนะครับทำอย่างเงี้ย
เอา
เอาล่ะเอาล่ะในเมื่อพวกเราสามคนอยากไป ถ้างั้น เรามาโหวตกัน
โหวตไอ้บ้าโหวตกันแล้วมันจะได้คนชนะไหมล่ะมีอยู่สามคนก็โหวตให้ตัวเองคนละเสียงเนี่ย
เออ
ใครเลือกจ๊อบปั๊บเนี่ย
มาเลย
อ่ะแต่พี่บอกเองไม่โหวตไงงั้นไม่เป็นไร
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ ในเมื่อทุกคนอยากไปนะครับ ถ้างั้น เรามาเผาออฟฟิศกันเลยดีกว่าครับพอไม่มีออฟฟิศปั๊บเราก็ชวนทุกคนไปแม่เมาะกันเลย
เผาออฟฟิศไป คลังสิครับไม่บอกแม่เมาะฮะไปแม่คลังเลยฮะ จะบ้าเปล่าเผาออฟฟิศโอ้โหคิดได้ไง พี่ว่า เอาละเอาละเอาละ
พี่จะบ้าเลยพี่เอาหลักของพี่เนี่ย
มันต้องใช้วิธีการที่โปร่งใสและยุติธรรมครับ
อ่า
ยังไงครับ
เอางี้เดี๋ยวพี่เป็นกรรมการให้เอง
เหรอไม่จำเป็นมั้งครับ ไอ้หน้าที่เนี้ย
ผมว่านะ ไอ้กรรมการเนี่ยตัวโกงเลยตัวไม่โปร่งใสเลัย
ต วดีเลยดูหน้าเลย
เฮ้ย ไม่โกง
เอางี้พี่สมมติว่าถ้าเราจะตัดสินกันแบบโปร่งใสยุติธรรมจริง ทำไงอะ
เอาล่ะพี่ว่า เรามาตัดสินกันแบบยุติธรรมนะ
อ่า
เราต้องตัดสินกันด้วยเกม
อ่า
เลือกกันมาคนละเกมคนละกติกา ดีไหม
เอออันนี้เข้าท่าผมว่าโปร่งใสดี
อืม สามคนสามเกมใช่ไหม
คนละเกม
อืม ก็เห็นด้วยนะพี่ ถ้างั้นผมเริ่มก่อนเลย
เฮ้ย
และเกมของผมก็คือ
ถึง
เอาแล้ว
เออ
ยังไงเนี่ยให้มานั่งหน้าลิฟต์ทำไม
ยังไงเนี่ยให้มานั่ง
อ๋อ ก็นี่แหละครับเป็นเกมที่ผมออกแบบไว้ เกมนี้ง่ายนิดเดียวครับ เราจะมาทายกัน ว่าลิฟท์ที่จะเปิดชั้น 5 เนี่ย รอบต่อไปเนี่ย จะมีคนเดินออกมากี่คนและถ้าใครที่ทายถูกเนี่ยชนะเลย
โอ้โห ง่ายมากพี่ทายเลย
อ่ะ
0 คน
เฮ้ย
โอ้โห
พี่จับโกงอ่ะ
โกงยังไงอ่ะ ก็กติกาบอกให้ทายจำนวนคน ไม่ได้ห้ามทาย0 คนไงแล้วพี่ก็คิดว่าคนออกมาต้องเป็น0 คนพี่ก็กดปั๊บเปิดมา0 คนพี่ก็ชนะ
งั้นผมทายศูนย์คนบ้าง เพราะว่ากติกาเขาห้ามไม่ให้ทายซ้ำได้
เอ้ย อะไรฮะไม่ได้สิก็มันต้องหาคนชนะคนเดียวจะมาทายทำได้ไงฮะไม่งั้นมันจะชนะ3 คนเดียวต้องทาย3 คน
เอาทายซ้ำได้ไง
คิดดูว่าทายทั้งหมด3 คนมันก็ชนะทุกคนอ่ะแต่ถ้าทุกคนมันก็ไม่ได้อะไรมาแข่งกันทำไม
เอาละครับเอาละครับเอาละครับไม่ต้องเถียงกันผมขอทายบ้าง
เอ้ย
ผมขอทายว่า จะมีหนึ่งคนออกมาจากลิฟต์
เฮ้ย จะเป็นไปได้ยังไงเล่า
เฮ้ยมันดูแปลกๆมั่นใจ พี่ว่า0ยังไงก็0
ศูนย์เหมือนกันใช่ไหม ให้สองคนนะครับอย่างเงี้ย
เฮ้ย จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะ
เอาละ
เอ้าเราทำอะไรกัน
อ่า เออ
กินข้าวกินปลาอย่างเนี่ย
อ่า
ฮะ
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผม
เหรอ ทำงานกันเสร็จก็ไปกินข้าวกินปลานะ
ครับ เฮ้ยไอ้ยา เกือบไปเลย
อ๋อพี่ทันคะ
หืม
ให้โบไล่คนออกจากลิฟต์ทำไมอะคะ
เออ
อ๋อ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย
ชัดแล้ว
โกงเหรอ
ชัดอะไรชัดอะไร
ฟาว
ฟังอะไร
เฮ้ยโกงน้องลุงเหรอเนี่ย
เออ
เฮ้ย
โกงอะไร
นี่ไม่ต้องหนีมานี่มันดูสิดูสิดูสิ
อะไรมีอะไร
โอ้โห
นั่นไง
น้องโบ ไล่คนออกจากลิฟต์ให้หมดเลย
อ่ะขึ้นมาคนเดียวนะจ๊ะ
เฮ้ย
ได้อยู่ค่ะ
ถ้ามีคนอื่นขึ้นมาให้ตดใส่เขาให้ออกไปนะจ๊ะ
เฮ้ย
ชัดเจน ชัดแล้ว อย่างนี้เขาเรียกว่าฟาว
ปรับแพ้ พี่จ๊อบครับ
ว่ายังไงครับคังป้อย
<laughs> ตอนนี้เนี่ยเกมของพี่ทันเนี่ยก็ได้ถูกปิดลงไปแล้ว ด้วยเพราะความโกงของตัวเอง
ถูกต้อง
เฮ้ย
ธันวาฮะ
อืม
ธันวาอย่าคิดนะครับว่า พี่กับคังสองคนเนี่ยจะโดนโกงได้ง่ายๆแล้วอย่าใช้วิธีการง่ายๆให้ชนะง่ายๆอย่างวิธีการโกงของธันวาอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ
<laughs> ความไม่โปร่งใสของพี่เนี่ยมันถูกตรวจสอบได้ง่ายมากนะครับผม หลักฐานเนี่ยก็มีคาโทรศัพท์มือถือ
แถมพยานก็มีเป็นตัวตัวอยู่นี่เลย
โอ้นี่แล้วผมก็อยากจะเล่นให้มันสนุกสนุกล้อเล่นกันไป ทีเนี้ยเดี๋ยวผมคิดเกมใหม่แข่งกันเป็นจริงเป็นจังโปร่งใสสะอาดแน่นอน
โอ
โอ้โห้พอเลยครับ
ไหมอ่ะ
พอเลย
จะไม่มีสิทธิ์นั้นอีกแล้ว
ถูกต้องครับ
เพราะว่าพี่ถูกปรับแพ้ฟาวไปแล้ว
อ้าว
ใช่แล้วทัน ด้วยความขี้โกงของทันเนี่ยทำให้มันไม่โปร่งใสและ ทำให้ทันเนี่ยขาดความน่าเชื่อถือด้วยเพราะความขี้โกงและไม่โปร่งใสของทันเอง
ใช่แล้วครับ พี่จ๊อบครับ
ครับ
แสดงว่าตอนนี้ ก็เหลือเรากันแค่สองคนแล้วสินะครับ
โอ้ย
ผมบอกพี่จ๊อบไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าคิดจะเล่นไม่ซื่อกับคนที่ชื่อคังโป้ยเนี่ย พี่จะต้องร้องโอยโอยแน่นอน <laughs> เพราะว่าผมจะเอาจริง
โถ พี่จะบอกอะไรให้คังโป้ยน้องรักได้ฟังนะ คนอย่างคังเนี่ย พี่ไม่จำเป็นต้องใช้กลโกงกลเม็ดอะไรทั้งสิ้นพี่ก็ชนะได้อย่างง่ายดายอยู่แล้ว อ่ะ คังมีเกมอะไรว่ามาเลยพี่ต่อให้น้องก่อนเลย ว่ามา
<laughs> พี่จ๊อบครับ เกมนี้เนี่ย พี่ไม่มีทางชนะผมหรอก เพราะว่าเกมนี้มันก็คือเกม
มาเลย มาทำให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกันนะ รับรู้ด้วยกัน
แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่วันนี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 จากกฟผ.ยิ่งทุกคนเลือกใช้ โลกก็ยิ่งชอบ